สีสันกีฬาสุดท้ายต้องบอกว่าเป็นสีเทาฮะ
ทำไมมันหม่นๆอย่างนั้นล่ะคะพี่ต้น
ทำไมเป็นสีเทา
ก็เขามาลงออกมาตัดพ้อไงว่า5เกมหลังนี่ไม่ได้มีชัยชนะอะไรเลย
นี่เป็นอีกหนึ่งสีสันที่เรามาฝากกันนะครับคุณเมธีนักร้องนำวงลาบานูนนะหลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเขาออกมาร้องเพลงอัดคลิปวิดีโอผ่าน
อ่าค่ะ ค่ะ
เพิ่งเข้าใจว่าเด็กหง
แฟนเพจของลาบานูนนะครับเป็นทำนองของเพลงฉันก็คงซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเขาแต่เนื้อร้องครับเป็นเนื้อที่ออกมาจากหัวใจสาวกเดอะครอปเลย
ต้องเจียมตัว ในวันนี้ ฉันเพิ่งจะรู้ว่าฟอร์มหง ไม่มีอะไร แน่นอน
ก็ดูผ้าห่มเขาสิ
หงแดงลิเวอร์พูล
ตกชั้นก็ยังช้
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยว่าจะ
ค่ะ
ำหลายปีหลายครั้งก็ยังโอ้โอ้
เป็นอย่างไรครับ
ฉันเพิ่งเข้าใจว่าเด็กหงต้องเจียมตัวในวันนี้ฉันเพิ่งจะรู้ว่าฟอร์มหงไม่มีอะไรแน่นอนเจอทีมตกชั้นก็ยังช้ำหลายปีหลายครั้งก็ยังหวัง สุดท้ายก็เงิบเหมือนเดิม You never walk alone สัจธรรมของฟุตบอล มันก็เป็นอย่างนี้ชนะทีมใหญ่แพ้ทีมบวยมันเป็นอย่างนั้นทุกทีแพ้โดนล้อเด็กแมนยูคอยแอบแช่งทีมทุกทีหงก็คง เด็กแมนยูครับหลับเลยเมื่อกี้ตื่นเลยนะเด็กแมนยูนะครับโดนล้อทุกทีนะครับเด็กแมนยูก็คอยล้อทุกทีหงก็คงโอ้โอ้ฉันเพิ่งเข้าใจว่าเด็กหงต้องเจียมตัวในวันนี้ฉันเพิ่งจะรู้ว่าฟอร์มหงไม่มีอะไรแน่นอน
แหม
ทำไมฟังดูชอกช้ำขนาดนี้ฟังแล้วจะร้องไห้
โอ้
ผมว่าคนที่เข้าใจ
ฉันเพิ่ง
ค่ะ
อารมณ์นี้มากที่สุดเนี่ย
เข้าใจว่าเด็กหง
อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยนะครับคุณต้น
ต้องเจียม
<laughs>
การคงจะเข้าใจอารมณ์
ช่วยไปเปิดให้เจอเก้นคล็อปดูหน่อยนะ
<laughs>
แล้วถามด้วยว่ารู้จักไซสนะไหม
เอ้ย ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกัน
ชัยชนะอ่ะ
พูดชัดๆค่ะ
อ๋อชัยชนะอ่ะก็ต้องเอาใจช่วยนะครับเพราะว่าโปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนี่จะมีคิวเปิดแอนฟิลด์เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์
แหม ค่ะ เออ
โอ
ครับ
เขาบอก
้ยสติเจอกันอีกแล้ว
ที่ลาบานูนเขาบอกฟอร์มหงไม่มีอะไรแน่นอนนะพี่ต้น
ไม่ต้องย้ำ
เออ